สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เพียจะพาทุกท่านมารีวิวรถกระบะ ISUZU D-MAX Cab 4 1.9S ปี 2023 อยากรู้ว่ารถคันนี้มีอะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ ISUZU D-MAX Cab 4 1.9S ปี 2023 กระจังหน้าโครเมียมใหญ่กว่าเดิม จอดิสเพลย์ขนาด 7 นิ้ว ปลั๊กเสียบ 120 วัตต์ เกียร์ธรรมดา กระจกออโต้ มีแม็กคลายไลเนอร์ มีไฟเบรกดวงที่ 3 เครื่องยนต์ดีเซล มาพร้อมพวงมาลัย Power Multi Function ล้อแม็กขอบ 18 เจ้าของเก่าแต่งสไตล์สปอร์ต ไฟหน้าฮาโลเจน เบาะผ้าสีดำ ภายในกว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ รถคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะ แค่ 9,349 กิโลเมตรเท่านั้นเอง กับที่เพียวเล่ามาให้ฟังทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 589,000 บาท ราคาถือว่าจับต้องได้เลยค่ะ หรือจัดไฟแนนซ์กับเราด้วยดอกเบี้ย 2.79%ผ่อนเดือนละ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจติดต่อ Line Official @AppleAuction หรือโทร 02 119 2299 ต่อ 102 ค่ะ